ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสวดมนต์กิจกรรมความเพียรนะครับผม ของพระกริ่งไพรีพินาศนะครับผม ครั้งที่ 4 วันที่ 4 เดือน 5 นะครับ ปี 68 นายสราวิน ลำดับที่ 102 นะครับผม บัดนี้วันที่ 4 พฤษภา เป็นวันที่ 4 ที่ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd บวร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ 1 กราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. 2 บูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi ādaraṇāmodāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. 3 นกชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. 4 ปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 5 ไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. 6 สัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. 7 ติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name raṭṭhabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name raṭṭhabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name raṭṭhabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammāsamosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhi tadeva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditaresamasambhavena, loke kadāci ca cirena ca pātubhūtaṃ, gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ, viññūhi paṇḍitajanehi vijaññarūpaṃ, lokamhi kehici kathañcupalabbhanīyaṃ, kesañci suṭṭhu viditaṃ guṇakāyatāya, nāmehi yeva janatāya suvisuddhampi samupassataṃ นมัสสิ สุทธปัสสาททานัง ปุญญธิกานะมะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปะมุจจะนะมุขะสรณังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจเจกิริยายุปนิสยถังภสมากิเลสมะระโสธนะมะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสะเลหุปัสสเววะนียังปาเนหิจาปิสรณังคมะนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคะตัมหะ รัตตินทิวังคะนะเนสุมะมัสสมานาภูเชมะจาปิสสตังสุปันสันนะจิตตาตถานุปาลิจริยาตสทารตาจะปุญญนะตถะสุกเตนะเคสุขีภเวมุเตชนะตัสสะจะสถาปิสุวัติโหนตุโยเจถะธรรมวินะยัมหิปนามานภูโตโลกุตตราภิสมโยนิตยโตสุโพชังตัสโสปานิสสะยะจะยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปัสสาทกาโร 8 นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมะราปกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะภาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาสัญจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมชโยโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมะทะตัสสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมานะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปุปะกิเลสเสเชตาสันโตสยังสันตินิโยยะโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมะศิรทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ 9 มโนการอัฏฐกถาคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีรทิทัตถิโนนะโมโอมาตายารัตสะรัตนตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยะยัสสปินะโมการปะภะเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมการสะเตชนะวิธิมหิโหมิเตชะวา 10 มหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัจจมติภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอะระเทหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัจจมติหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาปเสยมติอัตโขตาเทวตาเสธาปินามะภรวาปุริโสสมิงชิตังวาพาหังปสาริยะปสาริตังวาพาหังสมิงชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตรหิตา ภควโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อัตโขตา เทวตา ภควันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตัง อัตถังสุ เอกมันตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภควโต สันเก อิมังคทังอภาสิ มหาสมโย ภวนัสมิง เทวกยา สมาคตา อาคตัมหะ อิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิยสังคันติ อัตโข อปราเทวตา ภควโต สันเก อิมังคทังอภาสิ ตัตระภิกขโว สมาทาหังสุ จิตตัง อัตโน อุสุกามะกังสุ สารถีวเนตานิขเหตวา อิทธิยานิลักขันติ ปันทิตาติ อัตโข อปราเทวตา ภควโต สันเก อิมังคทังอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหะจามเนชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนังคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยภุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ <coughs> ภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุงเสธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสธาปิไมหังเอตระหิอธิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัตถะสาธุกังนามสิกโรธาภาสิสามิติเอวปันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตตะโวจะ สีโลกามนุกัสสามิยะถาภุมาตถติตาเยสิตาคิริคปลังปหิตตาสมาหิตา อุทูสิหาวสัลลีนาโลมหังสัพพิสัมพุโนอุทาตมานสาสุธาวิปัสสนมะนาวิลาพิญโยปัสสันเตยตวาวเนกาปิลตเวตโตมณิสัทธา สาวเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนะถภิกขโวเตจะอัตตปมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุยนังอมนุสานัทัสนังอภิเกสตมัตตกุงทิสาหาสังอสัสตลิงสตังเอเกสาสนังอมนุสานะมัทสุงอปเกนันตมัตตกุงทิสาสัทธาพุตังอหุงตัจสัพพังอภินยะภาวะขิตวนัจจคุมาตโตมณิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตชนะถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยคาภุมมากาปิรัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมอวตายคานัตตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายคานัตตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง อิจเจเตสวรัสสหัสสายคานัตตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานัตตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชไคโกสเวปุรสนิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสัง ยักขานัง ปิยุปาสติ กุมภีโรราชะไขโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสันโสพุทธปิสสะภาโหอินทนามา มหาภระอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสันติโสพุทธปิตสะภาโหอินทนามา มหาภระอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสันติโสพุทธปิตสะภาโหอินทนามา มหาภระอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสันติโสพุทธปิตสะภาโหอินทนามา มหาภระอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทัตตโถทักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาสัญญามานาอาทังสุวันเนกาปิรักตเวเตสังมยวิโนทัสสะอาโคจนิกาสธามยากุเตนตุเวเกตุวิภูจวิวุโตสหจันทโนกามเสโถจากกินุกันถุนิกันถุจัปปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจักขันธโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะปิมพรุสีวัชสาเอเตจัญเยจราชโนคันธภาสหาราชุปิโมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง หัตถาคูสานาภาษานาคาเวสาลาสหตชกากัมพลสัตลาอาคูปยคาสหยาติภิยมุนาทัตถาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนังเยนะคะราเชสหสาหานันติทิพาเดชาปคีวิสุทธจักโคเวหายสเตวนามัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตตานาคราชานามาสิ สุปันนันโตเขมมะกสิพุทโธสนะหิปจาหิเวหยันตานาคาสุปนาสนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโตวาสวัสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญจามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิจะปหาโทนมุจิสทหะตตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนะหิตวาปริงเสนังลาหุปัทมุปาขมุงสมโยธานิพัตตันเตภิกุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาโปเทวายสสิโน ทัสเสเตทัสสากายาสเพนะตะนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจะสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยโสปนิสาเทวายุสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวาลาหกาวสุนังวัสโวเสโถสโกปะคาปุรินโททัสเสเตทัสถากายาสพเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาคูเทวาชลามกีสิขาลิวะอริทกาจโรชาจะอุมาปุปานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสพเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha, pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. 11 Maṅgalasuttaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti.
12 รัตนปริตร Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. 13 ธรรมบทสหัสสวรรค Attā have jitaṃ seyyo, yā cāyaṃ itarā pajā, attadantassa posassa, niccaṃ saññatacārino. Neva devo ca gandhabbo, na māro saha brahmunā, jitaṃ apajitaṃ kayirā, tathārūpassa jantuno. 14 เกสปุตตยสูตร Bhāsitamidaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena, etha tumhe mā anussavena, mā paramparāya, mā itikirāya, mā piṭakasampadānena, mā takkahetu, mā nayahetu, mā ākāraparivitakkena, mā diṭṭhinijjhānakkhantiyā, mā bhabbarūpatāya, mā samaṇo no garu. Yathā tumhe attanāva jāneyyātha, ime dhammā akusalā, ime dhammā sāvajjā, ime dhammā viññugarahitā, ime dhammā samattā samādinnā ahitāya dukkhāya saṃvattanti. Atha me tumhe pajaheyyātha. Yathā tumhe attanāva jāneyyātha, ime dhammā kusalā, ime dhammā anavajjā, ime dhammā viññuppasatthā, ime dhammā samattā samādinnā hitāya sukhāya saṃvattanti. Atha tumhe upasampajja vihareyyāthāti. 15 อุปเนยยสูตร Upanīyati jīvitamappamāyuṃ, jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, puññāni kayirātha sukhāvahāni. Upanīyati jīvitamappamāyaṃ, jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, lokāmisaṃ pajahe santipekkho. Yodha kāyena saṃyamo, vācāya uda cetasā, taṃ tassa petassa sukhāya honti, yaṃ jīvamāno pakaroti puññaṃ. Dhammo Have rakkhanti dhammacāriṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Esānisaṃso dhamme suciṇṇe, na duggatiṃ gacchati dhammacārī. Sabbe saṅkhārā aniccāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. 16 อปัณณกชาดก Apaṇṇakaṭṭhānameke dutiyaṃ āhu takkikā, etadaññāya medhāvī taṃ gaṇhe yadapaṇṇakaṃ. Bahuṃ ve saraṇaṃ yanti pabbatāni vanāni ca ārāmarukkhacetyāni manussā bhayatajjitā. Netaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, etaṃ saraṇamuttamaṃ, etaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. Yo ca buddhañca dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gato, cattāri ariyasaccāni sammappaññāya passati, dukkhaṃ dukkhasamuppādaṃ dukkhassa ca atikkamaṃ, ariyañca aṭṭhaṅgikaṃ dukkhūpasamagāminaṃ. Etaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, etaṃ saraṇamuttamaṃ, etaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. 17 ภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่คำนวณถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. บุคคลใดเห็นแจ้งแก่ธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นๆ เนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล ว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล 18 กิณหปัจเจกวัคคตปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่เป็นไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายเป็นไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ วันเทอญ 19 เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. 10 เทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. 21 Sabbapattidānagāthā. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa, yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu, sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca, mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā, aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ, te bhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā, saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme, anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti, devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ, anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu, averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu, tesāsā vijitasaṅghaṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอเป็นผู้ส่วนแห่งบุญในที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คนชนเหล่าใดอันเป็นที่รัก ผู้มีคุณ มีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ ขออนุโมทนาและโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตา พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร จนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จ และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้จิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดภัยจากภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญเรื่องหน้าที่การงาน ชนะอุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยชีวิตปัจจัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขอน้อมบุญกับครอบครัวเศรษฐีทุกท่านด้วยเทอญ